อืมลองปาดให้ดูนะคะ เออว่ะ ติดมือจริง โอ้ ถ้าเอามือหยิบมันก็เหนียวอ่ะทุกคน เพราะฉะนั้น <laughs> ต้องใส่ถุงมือจริงๆ อืม อืม อร่อยชุ่มฉ่ำมาก อืม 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 อีกคำหนึ่ง สตรอเบอรี่กับองุ่นไซมัสกัดรวมกันเลย อือ อร่อยทุกคน ลองไปทำกินดู อืม